เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาข้อ 2 Elements Q and Z Element Q and Z are shown in the periodic table as Q 24 12 C 19 9. What is the empirical formula and bonding type of the compound formed between these elements? Choice นะครับ ก็มีเป็นตารางมาให้ ตารางก็จะเป็น empirical formula กับ bonding type มี ionic covalent ionic ในแต่ละสูตรต่างๆกันนะครับ ก็แปลโจทย์ออกมาเนี่ย ก็จะได้ว่าธาตุ Q และ Z หรือ C นะครับธาตุ Q และ C เดี๋ยวขออ่านเป็น Z ละกันนะครับ จะได้ไม่ไปสับสนกับตัว C cat are shown in the periodic table as ก็คือถูกแสดง ในตารางธาตุเป็น 24 12 Q และ 19 9 Z. What is the empirical formula and the bonding type of the compound formed between these elements? สูตร empirical และชนิดพันธะของสารประกอบ ที่สร้างระหว่างธาตุเหล่านี้ คืออะไร Empirical เนี่ยก็คือเป็นสูตรอย่างง่ายนะครับ โจทย์ก็ให้ choice มานะครับ ในการทำข้อนี้เนี่ย วิธีแรกที่สามารถทำได้นะครับ ก็คือถ้าเราแบบโปรมากๆเราก็จะรู้นะครับว่า Q 24 12 เนี่ย อันนี้คือแมกนีเซียม ส่วนตัว Z เนี่ย 19 9 ก็คือเป็นฟลูออรีน แมกนีเซียมอยู่หมู่ 2 ส่วนตัวฟลูออรีนเนี่ย อยู่หมู่ 7 ฉะนั้นตัวไอออนของมันเนี่ย ฟลูออรีนก็จะเป็นลบ ส่วนแมกนีเซียมก็จะเป็น2บวก ฉะนั้นพอเอามาทำปฏิกิริยาสร้าง compound element จาก 2 อันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้เนี่ย Mg 2บวกกับ F ลบ ก็จะได้เป็น MgF 2 เนื่องจากว่า Mg คือ Q และ F เนี่ยคือ C ฉะนั้นก็จะได้เป็น QZ 2ส่วน bonding type เนื่องจากว่าอันนึงเป็น metal อีกอันนึงเป็นอโลหะ ฉะนั้นพันธะของ 2 element นี้ก็จะได้เป็น ionic ฉะนั้นก็จะตอบข้อ C นะครับ อันนี้คือวิธีแรก ถ้าเรามองแล้วเห็นว่ามันคือธาตุอะไรนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ย ก็คือเอามาจัด 12 ก็จัดเป็น 2 8 2 9 ก็จะเป็น 2 7 ทีนี้เราก็จะรู้ว่าอันนึงอยู่ในหมู่ 2 และอีกอันนึงเนี่ยอยู่ในหมู่ 7 ธาตุหมู่ 2 ไอออน 2 บวก หมู่ 7 ไอออนลบ ฉะนั้นถ้าเอามาทำปฏิกิริยากัน ก็จะได้เป็นไอออนิกแน่นอน จากนั้นก็ไขว้เลขนะครับ ก็จะได้เป็น QZ2 คำตอบเดียวกัน ข้อตอบข้อ C นะครับ อันนี้ก็คือการเกิด compound ของ Ionic Type แต่ว่า นอกจากพันธะไอออนิกแล้วนะครับ เรามาดูพันธะโควาเลนต์กันบ้าง เผื่อว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นพันธะโควาเลนต์มาออกสอบนะครับ covalent bond เนี่ย ก็จะเกิดจาก การ แชร์อิเล็กตรอน โดย covalent bond เนี่ย จะ เกิดจากการแชร์อิเล็กตรอนนะครับ ซึ่ง วิธีการที่จะแชร์อิเล็กตรอนเนี่ย ก็มีอยู่มากมายหลายวิธี เช่นการเติมให้ครบ 8 หรือว่า non-polar polar ionic อะไรพวกนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่น Cl กับ Cl เวลาโดยดั้งเดิมของมันแล้วเนี่ย แต่ละตัวจะมี covalent อิเล็กตรอน อยู่ 7 ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นชั้นนอกสุด เวลามันทำพันธะกันเนี่ย มันจะเอาตัวที่ เหลืออยู่มาใช้ร่วมกัน เพื่อที่จะให้ เกิด อิเล็กตรอนของแต่ละธาตุเนี่ย ครบ 8 ก็คือเนี้ยครบ 8 แล้วก็อันนี้ครบ 8 ก็จะเกิดออกเป็น พันธะ โควาเลนต์แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ covalent bond ตัวอย่างของ covalent bond ก็จะเป็นพวกอันที่อะโลหะ ทำปฏิกิริยากับอะโลหะ พวก H2 H2O หรือว่าพวกมีเทนนะครับ ทีนี้มันจะมีชนิดพิเศษ ที่เราจะนับเป็น Giant Covalent Structure ตัวอย่างของ Giant Covalent Structure นะครับ ก็จะเป็นพวก Diamond Graphite หรือถ้าใช้เป็นชื่อทั่วไปก็จะมีพวกซิลิคอนไดออกไซด์นะครับ โดยไอ้พวก Giant Covalent Structure พวก Diamond Graphite Silicon Dioxide พวกนี้จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างจาก Covalent Bond โดยทั่วไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะจำให้ได้ว่า อันไหนที่เป็น Giant Covalent Structure เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยโจทย์ก็จะถามได้นะครับว่าแบบจาก ธาตุต่อไปนี้ธาตุใดบ้างที่เป็น Giant Covalent Structure เราก็จะตอบ Diamond Graphite ไม่ก็ Silicon Dioxide นะครับ อันนี้ก็คือข้อ 2 นะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง